ทอน10 บาท โอ้ยมันจ้า เขาไม่ให้ทอนตังค์เลย <laughs> นึกว่าเห็นอย่าง ยังเลย
250 บาทจะลองกองหวานมาได้จะ250 บาทหวานเจี๊ยบเลยลองกอง4 โลร้อยที่ลองกองมันหวาน ลองกองไหมครับลองกองมา
อยู่ตรงที่เก็บแต่ว่าของมัน
250 บาทที่ชิมก่อนซื้อได้เลยจ้าในด้านลองกองหวาน250 บาทหวานเจี๊ยบเลยลองกอง4
เจ้ากิน
โลร้อย
เพราะว่าพอดีเด้
มากันสดใหม่ๆเลย วันนี้เราขายกันทุกจุด250 บาทจะลองกองหวานมาได้จ้า250 บาทที่ลองกองหวานเจ๊ไปลองกอง250 บาทจะ4 โลร้อยที่ลองกองหวานลองกองได้จ้า
กุ้งเผาปลาเผา มันกลับกันหรือยังก็ไม่รู้ลูก มีอยู่แต่มันเย็นแล้วเนี่ย
เราจะสนใจซื้อหาลองกองหวานไว้แล้วประทานนะครับก็ก่อนเลยเชิญเลยนะครับ บอกมาดูมาชมกันก่อนจ้า
ปกติเสาร์อาทิตย์มันจะหมดไว
250 บาทที่ชิมก่อนซื้อได้เลยจ้าในด้านลองกองหวาน250 บาทที่ลองกองหวานเชื่อไปลองกอง4 โลร้อยที่ลองกอง150 บาทที่ลองกองหวานเชื่อไปลองกอง4 โลร้อยรับรองไม่มีเชื่อแต่ลองกองชิมก่อนซื้อได้เลยจ้า